ดาบฟาดฟันศัตรูรับไอเทม อันนี้ขอไม่เต็มอิ่ม อันนี้ขอไม่เข้าไปให้ดูนะครับผม ผมกลัวแอปมัน โอเคนะครับผมวันนี้มาพบกับผมฉลาม X2 แล้วครับผม วันนี้ผมก็จะพามาดูรีวิวกิจกรรมใหม่นะครับผม เนี่ยเป็นรับคมดาบฟาดฟันศัตรูรับไอเทม อันนี้ขอไม่เต็มอิ่ม อันนี้ขอไม่เข้าไปให้ดูนะครับผม ผมกลัวแอปมันจะเด้ง มันจะรีบเด้งนะครับผม แล้วก็นี่ครับอารยธรรมบันลือโลกนี่ครับใช้โทเค็นนี้เป็นกล่องสุ่ม25เพชรเท่านั้นนะครับผม ตาศาสนาศาสตราจารย์นะครับผม ครับมีชุดหลายชุดเลยนะครับ นี่ครับผมเป็นชุดนะครับ มีท่าด้วยครับ มีหมวก นี่ครับ นี่ครับนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ กิจกรรมอารยธรรมบันลือโลกนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย